สวัสดีเจ้า น้องอิ๋วสาวเหนือพาทำกิ๋นแซ่บเจ้า วันนี้น้องมากับเมนูยำปลาทูนะเจ้า เมนูนี้เป๋นเมนูตี้ชอบกิ๋นแหมเมนูนึ่งเลย ก่อนอื่นน้องก็ได้เอาปลาทูมาแกะเอาเนื้อไว้รอแล้วนะเจ้า มาตั้งกระทะใส่น้ำมันหื้อฮ้อน แล้วก็ใส่ในส่วนของพริกลาบลงไป ผัดหื้อพริกลาบมีกลิ่นหอมก็มาเติมในส่วนของน้ำเปล่าลงไป เมนูยำปลาทูเป๋นเมนูตี้ชอบกิ๋นแหมเมนูนึ่งเลยนะเจ้า พอใส่น้ำลงไปรอน้ำฮ้อนก็มาใส่ในส่วนของปลาทูตี้ได้แกะลงไปเจ้า แล้วก็มาปรุง ในส่วนของก๋านปรุงก็เอาตี้ทุกคนชอบว่าเลย อันนี้น้องก็จะใส่ในส่วนของผงนัว เกลือ แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวลงไปนะเจ้า แล้วก็มาคนหื้อทุกอย่างเข้ากั๋นนะเจ้า รอน้ำเปิ้นฮ้อนแหมสักหน่อยก็มาใส่ในส่วนของวุ้นเส้นลงไปนะเจ้า วุ้นเส้นตี้ใส่ลงไปน้องก็ได้ล้างแล้วก็ได้ตัดเรียบร้อยแล้วนะเจ้า พอใส่วุ้นเส้นลงไปก็มาคนหื้อเข้ากั๋นแหมรอบ แล้วก็มาใส่ในส่วนของผักลงไป เมนูยำปลาทูถ้ามีผักไผ่ก็สามารถใส่ผักไผ่ลงไปได้ วันนี้น้องบ่มีน้องก็บ่ได้ใส่นะเจ้า น้องก็จะใส่แค่ใบมะกรูด แล้วก็จะใส่หอมเจียว หอมเจียวตี้ใส่วันนี้น้องก็ได้เจียวเองนะเจ้า แล้วก็มาปิดท้ายด้วยต้นหอมกับผักชี แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะเจ้า เมนูนี้เป๋นเมนูตี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยขนาดเลย ใผอยากทำต๋ามก็สามารถไปทำต๋ามได้เลยนะเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้น้องก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามตวยเน่อเจ้า ขอบคุณเจ้า